สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ผู้ที่ติดตามซูโม่อยู่นะคะ วันนี้มาพบกับแอนเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ
ออฟครับผม
คุณออฟนะคะ คุณออฟมาจากไหนคะ
ผมมาจาก ฉะเชิงเทราครับผม
วันนี้คุณออฟมาทำอะไรที่เต็นท์ซูโม่เราเอ่ย
ผมมาซื้อรถครับผม
คุณออฟรับรถรุ่นไหนไปคะ
เป็นอีซูซุดีแม็กครับผม
Isuzu D-Max สายซิ่งนะ คือบอกเลยว่ารถคันนี้เพิ่งมาจอดเต็นท์ได้ถึงไม่ถึง 3 วันด้วยซ้ำทางกราฟิกเรายังไม่ได้ถ่ายรูปลงเพจเลย คุณออฟก็เข้ามาเจอก็จับจองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คือได้ยินข่าวว่าเคสนี้คุณออฟไม่ได้มาเซ็นไฟแนนซ์ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ มีเจ้าหน้าที่ไปหา
อ่า ใช่ ใช่ครับครับ
เนาะ ก็คือวันรับรถก็คือมารับรถเลยค่อนข้างจะง่ายนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องลางานด้วยซ้ำนะคะคุณออฟส่วนของคุณออฟก็ค่อนข้างเคสค่อนข้างจะยากนะคะแอนยกตัวอย่างเคสของคุณออฟ
ครับ ครับ
ก็อายุงานไม่ถึง1 ปีเนาะ
ครับ
ก็ประมาณ 6 เดือนใช่ไหมคะคุณออฟ
ใช่ครับ
ทำงานประมาณโรงงานใช่ไหมคะ
ครับผม
เครดิตก็ไม่ถึง1 ปีก็สามารถรับรถ แล้วก็ฟรีพรบฟรีบริการฉุกเฉิน
ครับ
ฟรีภาษีเนาะ
ครับผม
ให้ไปฟรีๆ1 ปีเต็มเลยนะคะสำหรับซูโม่เราจัดให้นะคะ ส่วนวันนี้ก็คุณออฟก็เดินทางมาไกลมาตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวแอนขออนุญาตพาคุณออฟไปรับรถก่อนนะ เดี๋ยวคุณออฟลาครึ่งวันเดี๋ยวไม่ทันงานนะ
ครับ
<laughs> โอเค แอนกับคุณออฟขออนุญาตลาท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ